สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้เราจะมาพูดถึงเกี่ยวกับทศนิยมซ้ำกันนะครับอ่า แต่ก่อนจะไปรับฟังกันเรา ยังไงก็ขอช่วย กดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กันด้วยเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ เดี๋ยว เรามารับฟังกันเลยครับ สำหรับเรื่องทศนิยมซ้ำ จากคราวที่แล้วเนี่ยจากคลิปก่อนหน้านั้นนะครับที่พูดถึง เกี่ยวกับ การแปลงจากเศษส่วนมาเป็นทศนิยมนะครับ ตอนนั้น เรา อาจจะพูดถึงว่าเออ ตัวส่วนต้องเป็นตัวประกอบของสิบร้อยพันหมื่นแสนอะไรพวกนี้ไปนะ แต่ในความเป็นจริงเวลาเราเจอเศษส่วนเนี่ยมันอาจจะไม่ใช่แบบนั้น มันอาจจะไม่มีแบบนั้น มันอาจจะไม่ใช่แบบนั้น เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามารู้จักกันก่อนว่าทศนิยมทศนิยมซ้ำมันคืออะไร ทศนิยมซ้ำมันก็คือเป็นทศนิยมที่มีเลขบางชุดปรากฏซ้ำกันอย่างไม่มีที่สิ้นสุด นะครับ <coughs> เดี๋ยวเรามารู้จักกันก่อนว่ามันคืออะไรมั่ง ยกตัวอย่างเช่นอ่ะ ศูนย์จุดหกหกหก แล้วก็ไปเรื่อยๆมีหกซ้ำอยู่เรื่อยๆวิธีการเขียนวิธีการอ่านนะครับเดี๋ยวผมบอกให้เลย อ่ะ วิธีการ เขียนนะครับ เราจะเขียน เป็น ศูนย์จุดหก แต่ว่าทีนี้ตัวไหนซ้ำให้เราเอา จุดไว้ด้านบนนี้ครับ ส่วนวิธีการอ่านนะครับฟังเลยนะครับมันก็คือ อ่านว่า ศูนย์จุดหก แล้วเราก็บอกตัวที่ซ้ำไป หกซ้ำนั่นเองครับแบบนี้ครับ อ่ะเรามาดูอันถัดมา ศูนย์จุดหนึ่งสามหนึ่งสามหนึ่งสาม เราเขียนเป็น ศูนย์จุดหนึ่งสาม แต่มันมีซ้ำกันสองตัวใช่ไหมเราเขียน ตัวที่ซ้ำไป เริ่มซ้ำที่เลขหนึ่ง หยุดการซ้ำที่เลขสาม จบชุดที่เลขสาม ก็เป็น วิธีการอ่านก็จะเป็น ศูนย์จุด หนึ่งสาม แล้วเราก็บอกตัวซ้ำก็ไปหนึ่งสามซ้ำ อันนี้ ศูนย์จุดหนึ่งสาม หนึ่งสามซ้ำ มาดูตัวนี้กันต่อ ยี่สิบเจ็ดจุดศูนย์สองเจ็ดศูนย์สองเจ็ดศูนย์สองเจ็ด วิธีการเขียน ให้เราเขียนอย่างนี้ครับยี่สิบเจ็ดจุด ศูนย์สองเจ็ดแต่เวลาเราเขียน จุด ที่อยู่ด้านบนเลขนะครับให้เราเขียน อ่ะตัวจุดเลขบนเลขเริ่มชุด กับสิ้นสุดชุดแบบนี้ครับ เราจะอ่านว่า ยี่สิบเจ็ดจุดศูนย์สองเจ็ด ศูนย์สองเจ็ด ซ้ำครับแบบนี้ อ่ะถ้าเป็นแบบนี้อย่าง ศูนย์จุดเก้าหกหกหก ไปเรื่อยเนี่ย เราจะเขียนเป็น ศูนย์จุดเก้าหก แต่เราซ้ำตัวไหนมีแค่เลขหกที่ซ้ำก็ ใส่จุดที่เลขหกไป ใส่จุดด้านบนเลขหกไป เราจะอ่านว่า ศูนย์จุดเก้าหก หก ซ้ำ แบบนี้ครับ อันนี้อย่าง สองจุดสามสี่ห้าสี่ห้าสี่ห้า เราก็สามารถเขียนเป็น สองจุดสามสี่ห้า และ สี่ห้า ซ้ำ อันนี้ อันนี้ จากตรงนี้เราเขียนเป็น สิบจุดศูนย์ศูนย์หนึ่งสอง จากจำนวนนี้นะ ที่มัน สิบจุดศูนย์ศูนย์หนึ่งสอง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  แบบนี้ มันก็เขียนเป็น สิบจุดศูนย์ศูนย์หนึ่งสอง อะไรที่ซ้ำ หนึ่งสอง ซ้ำ แบบนี้ครับ เดี๋ยวเราไปดูกัน ว่าไอเศษส่วนที่มันมีปัญหาจากคราวที่แล้ว มันเอามาเขียนแบบนี้ได้นะ กรณีที่เศษส่วนไม่ใช่ตัวประกอบของสิบร้อยพันพวกนี้ ถ้าหากเราทำเศษส่วนที่กำหนดให้เนี่ย มันเป็นเศษส่วนอย่างต่ำแล้ว แต่ตัวส่วนมันไม่ใช่ตัวประกอบของสิบร้อยพันหมื่นแสนล้านอะไรพวกนี้ ให้เราทำการหารตามปกติเลยครับ และพิจารณาผลหารและเศษ ดูว่าทศนิยมเหล่านั้น ซ้ำอย่างไร แล้วจึงนำมาเขียนสรุปในรูปของทศนิยมซ้ำ อย่างเศษสี่ส่วนเก้าตัวอย่าง ถ้าเศษสี่ส่วนเก้าเนี่ย เราทำเราลองหารดู มันก็จะเป็น อ่ะ สี่น้อยกว่าเก้าอยู่แล้ว ข้ามไปจนถัดไปได้เลย ก็เป็น ใส่จุดไว้ ดึงศูนย์ลงมา ดึงศูนย์ลงมา อะไรคูณเก้าได้สี่สิบมันไม่มี ให้เราใส่เลขอะไร ที่มันใกล้เคียงแล้วน้อยกว่าก็คือเลขสี่ สี่คูณเก้าได้สามสิบหกอ่ะ ให้เราสังเกตด้วย ผลลัพธ์เป็นสี่นะ เศษออกมาเป็นสี่ ดึงศูนย์ลงมา ถ้าทำแบบเดิมก็ได้เป็น เลขเติมเลขสี่เข้าไปอีก ได้เศษเป็นสี่ จะสังเกตดีๆว่าตอนนี้ เศษมันเป็นเลขสี่วนอยู่อย่างนี้ มันจะเป็นเลขเศษมันจะออกเป็นสี่ทำถ้าลองทำอีกมันก็เศษเป็นสี่อยู่ เพราะฉะนั้น ตัวเนี้ย เศษสี่ส่วนเก้าเนี่ยมันก็คือ ศูนย์จุดสี่สี่ ไปเรื่อยอย่างนี้ หรือก็คือมันก็คือ ศูนย์จุดสี่สี่ ซ้ำนั่นเอง มาดูตัวนี้ต่อ เศษสิบส่วนสิบเอ็ด เดี๋ยวเราลองหารดูนะ เอาสิบตั้งสิบเอ็ดหาร ใส่จุดไว้ได้เลยใส่จุดรอไว้ได้เลย อะไรหาร อะไรที่มันหารสิบเอ็ดแล้วได้หนึ่งร้อยมันไม่มีถูกไหม อะไรที่คูณเอ้ยอะไรที่คูณสิบเอ็ดแล้วได้หนึ่งร้อยมีไหมไม่มีแต่เอาใกล้เคียงแล้วน้อยกว่าก็คือเลขเก้า เพราะมันก็จะได้ออกมาเป็นเก้าสิบเก้า หนึ่งร้อยลบเก้าสิบเก้าก็ได้เป็นเศษหนึ่ง สังเกตดีๆนะ อ่ะตำแหน่งถัดไปดึงเลขศูนย์ลงมา แต่ถ้าเกิดสมมติไม่มีตัวหารต่อใส่เลขศูนย์ไปเราก็ถือว่ามันเป็นเศษสิบนะจะสังเกตดีอย่างนึงก็คือมันเป็นเศษหนึ่งเป็นเศษสิบ และถัดไป ทำแบบเดิมอีก มันก็จะเป็นเศษหนึ่งเศษสิบ แบบนี้ ไปเรื่อยๆถูกไหม แบบนี้ จะเห็นว่า เศษสิบส่วนสิบเอ็ดเนี่ยมันก็คือ ศูนย์จุดเก้าศูนย์เก้าศูนย์เก้าศูนย์ ไปเรื่อยๆ มันก็ออกมาเป็น ศูนย์จุดเก้าศูนย์ เก้าศูนย์ ซ้ำ แบบ อืม อ่ะถัดมาเรามาดู เศษแปดสิบเก้าส่วนสามสิบเจ็ด อันนี้ต้องลองคำนวณหน่อย อ่ะ แปดสิบเก้าตั้งสามสิบเจ็ดหาร มันจะได้เป็น ใส่เลขอะไรใส่เลขสองไป ได้เศษเป็นสิบห้า การเริ่มมันจะซ้ำตรงไหนเนี่ยให้เราดูหลังทศนิยมเป็นต้นไปนะ ด้านที่เป็นจำนวนเต็มก็ช่างมันไปก่อน ดึงเลขศูนย์ลงมา ใส่เลขอะไรไปใส่เลขสี่ ใส่เลขสี่ไปได้ร้อยสี่สิบแปดเศษออกมาเป็นสอง อ่ะดึงศูนย์ลงมาแต่ว่ายี่สิบน้อยกว่าสามสิบเจ็ดก็ไปตำแหน่งดึงถัดไปลงดึงศูนย์ถัดไปลงมาเลย ก็ถ้าเรียงดีๆก็คือเหมือนเป็นเศษสองเศษยี่สิบ แล้วต่อด้วยเป็นเศษ เท่าไหร่ลองดู สามสิบเจ็ดคูณอะไรได้สองร้อยไม่มีก็คือแต่ถ้าใกล้เคียงก็คือเอาเลขห้าไป สามสิบเจ็ดคูณห้าได้ร้อยแปดสิบห้าเศษสิบห้า แบบนี้ ถ้าเราทำต่อนะผมบอกให้ถ้าทำต่อไป มันก็จะเป็น ถ้าทำต่อไปนะไปลองทำดูมันจะถ้าทำต่อไป พอดึงศูนย์ลงมา ตัวถัดไปที่จะทำผลลัพธ์ก็ออกมาเป็นสี่ แล้วเดี๋ยวถ้าทำต่อไปบอกเลยว่ามันก็จะเป็นเลขศูนย์เลขห้ามันก็จะซ้ำอย่างนี้ไป เป็นสองจุดสี่ศูนย์ห้าสี่ศูนย์ห้าไปเรื่อยๆเราก็กล่าวได้ว่าตรงนี้มันก็คือสองจุดสี่ศูนย์ห้า สี่ศูนย์ห้าซ้ำนั่นเอง อันนี้ไปลองดู จนกว่าจะเราจะมองเห็นแพทเทิร์นของมันนะ ในการทำ อ่ะมาดูต่อ เศษสิบหก ส่วนสิบห้า ตั้งเลย อ่ะ อะไรคูณสิบห้าแล้วได้สิบหกไม่มีแต่ว่าถ้าเอาใกล้เคียงและน้อยกว่าก็คือเลขหนึ่ง สิบหกลบสิบห้า ได้หนึ่ง อ่ะไปหลังทศนิยมได้ละคราวนี้ ดึงศูนย์ลงมา ดึงศูนย์ลงมาแต่ว่า เราใส่เลขศูนย์ไปแล้วก็ถือว่าเศษมันเป็นสิบเพราะว่าสิบมันน้อยกว่าสิบห้าเนาะเพราะว่าถ้าเกิดว่า จะหาอะไรที่มันสิบห้า ที่คูณสิบห้าแล้วมันได้สิบมันไม่มีแต่ถ้าใกล้เคียงสุดก็คืออะไรก็คือต้องเติมเลขศูนย์นั่นแหละใกล้เคียงและน้อยกว่า ใกล้เคียงและน้อยกว่าก็คือเลขศูนย์ไม่พ้นเลขศูนย์ ก็ตีซะว่ามันเป็นเศษสิบ ดึงเศษศูนย์ลงตรงนี้ถัดไปลงมา ใส่ เก้าสิบ ใส่เลขหกไป เพราะว่าเรามาหาว่าสิบห้าคูณอะไรได้หนึ่งร้อยมันไม่มีแต่ถ้าใกล้เคียงและน้อยกว่าก็คือเลขหก อ่ะเราจะสังเกตอะไรแล้ว ได้เศษมันเป็นสิบ ดึงศูนย์ลงมา แน่นอนว่าทำต่อมันก็จะได้เลขหกแบบนี้ เศษเป็นสิบมันก็อย่างนี้ไปเรื่อยๆ มันจะเห็นว่าเศษสิบหกส่วนสิบห้าเนี่ยมีค่าเป็น หนึ่งจุดศูนย์หกหกไปเรื่อยๆมันก็คือหนึ่งจุดศูนย์หกหกซ้ำนั่นเองครับ โอเคเดี๋ยวดูอันสุดท้ายแล้วกัน เศษสามสิบห้าส่วนหกสิบหกนะครับ เดี๋ยวดู เราตั้งหาร เศษสามสิบห้าส่วนหกสิบหก โอเคแต่สามสิบห้ามันน้อยกว่าหกสิบหกเราดึงตำแหน่งถัดไปได้เลย ตำแหน่งถัดไปก็คือหลังทศนิยมแล้วใส่จุดไว้ อะไรคูณหกสิบหกแล้วได้สาม ร้อยห้าสิบ ก็จะเป็น อะไรคูณหกสิบหกได้สามร้อยห้าสิบมันไม่มีถูกไหมแต่ถ้าเอาเลขที่ใกล้เคียง และน้อยกว่าก็คือเลขห้า ห้าคูณหกสิบหกได้สามร้อยสามสิบ สามร้อยห้าสิบลบสามร้อยสามสิบก็เป็นยี่สิบ ตำแหน่งถัดไป ดึงเลขศูนย์ลงมา อะไรคูณหกสิบหกแล้วได้สองร้อยมันไม่มีแต่ถ้าเอาใกล้เคียงและน้อยกว่าก็คือใส่เลขสามลงไป อ่ะสามคูณหกสิบหกได้ร้อยเก้าสิบแปดเราลองเอามาลบกันเอาสองร้อยลบด้วยร้อยเก้าสิบแปดได้เป็น สอง เศษตอนนี้เป็นสองนะจำไว้นะ ดึงศูนย์ลงมาเศษก็ยังเป็น เราใส่เลขอะไรไปใส่เลขศูนย์ลงไป เศษเป็นยี่สิบ ดึงเลขศูนย์ลงมา ตำแหน่งถัดไป เราจะเห็นอะไรบางอย่าง เราก็ยังต้องใส่เลขสามเหมือนเดิม เพราะจะสังเกตดีๆตอนนี้ว่าสองเศษมันจะวนไปก็คือเลขสองเลขยี่สิบ คำตอบจะวนที่สามศูนย์ แล้วก็จะสามศูนย์ไปแบบนี้ไปเรื่อยๆอีก เพราะฉะนั้น เศษสามสิบห้าส่วนหกสิบหกก็จะเป็น ศูนย์จุดห้าสามศูนย์สามศูนย์ ไปเรื่อยๆ มันก็คือ ศูนย์จุดห้าสามศูนย์ สามศูนย์ สาม นั่นเอง โอเค ทีนี้สำหรับคลิปนี้ก็ จะจบลงเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าเห็นว่าเป็นประโยชน์ก็กดไลค์กด subscribe ให้กันด้วยนะครับ ยังไงจะเป็นพระคุณมากเลยครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ